สวัสดีค่ะเพื่อนพามาเก็บฟุกิยามเย็นนะคะ โอ้พามาเก็บฟุกิยามเย็นค่ะนี่ อยากกินฟุกิยามเย็นนะคะ เอาไปต้ม สวยๆเลยจ้ะ ตอนที่เรามาเก็บครั้งแรกมันยังไม่สวยใช่ไหม ยังไม่เยอะ <laughs> โอ้ย นี่ค่ะ Yes yes อันนี้ชอบกินนะคะเพื่อน เก็บตรงใต้ต้นมะเดื่อเนี่ยแหละค่ะ ต้นมะเดื่อที่เราเก็บนั่นรอดูปีนี้ว่าจะโอเคไหม แต่น่าจะ เพราะบางปีก็ไม่ออกลูกแล้วก็ ออกลูกไม่ดกนะคะ ตอนนี้เรากินฟุกิก่อนโอ้โหบัง ค่ะกลับมาก็หาหาของป่ากินจ้ะ อันนี้มันหักไม่ได้เพื่อนมันต้องใช้ มีดหรือกรรไกรตัดแบบนี้ โอ้โหดู ต้นนี้ยาวมากเลย ดูโอ้โห นี่วันนี้เราได้ ยาวๆเลยตรงนี้ต้นยาวค่ะ เอาแค่นี้พอนะ เพราะว่าค่ำแล้ว วันนี้คลิปสั้นๆเดี๋ยวเราไปทำกินกันแบบ ที่เคยทำค่ะ นี่ค่ะ ได้ชะลอตโตะอันนี้เป็นคล้ายๆหอมป่านะ แต่เป็นอย่างอีกอย่างนะไม่ใช่หอมป่าเพื่อน ต้นมันจะใหญ่กว่าอันนี้ปลูกค่ะ คนญี่ปุ่นเขาเรียกชะลอตโตะชะลอตโตะก็หมายถึง หอมแดงนั่นเลยค่ะ แม่สามีแม่ย่าให้มาเมื่อกี้นะเพื่อนมีลอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่คือเปลือกที่ ลอกไปค่ะ ทิ้งนะคะทิ้งเนาะก็เหลือแค่ อันนี้เหมือนเดิม ต้มจ้า ต้มให้เกือบเกือบสุกก่อนเนาะ ให้สุกก่อน ค่อยผัด เอาไปผัดนะคะ สุกแล้วจ้า เทน้ำออกเลยค่ะ ก็จะเอามาผัดนะคะ เยอะเลย มันสุกแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงเลยจ้า โชยุนะคะ ระวังเค็มค่ะ ก็เคย ทำเค็มนะจ๊ะ ผงปลา โอ้รอบนี้ แลดูจะแบบน่ากินนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ผัดฟุกิ อร่อยอร่อยนะ วันนี้เราผัดเอง รสชาติดีด้วยวันนี้เนาะ อืม ชิมจ้ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ เอาตายร่วง อืม รอบนี้อร่อย ทำอร่อยแล้วเรา สุดยอด เข้าใจแล้ว คือเอามา ต้มให้สุกก่อนแล้วมาผัดใส่เครื่องใส่เครื่องปรุงทีหลัง นะ จบนะคะ ง่ายๆ อร่อยๆ คลิปนี้บ๊ายบาย สั้นๆเนาะ ฟุกิ หอมอร่อย เมื่อยๆก็ กินกับน้ำเก๊กฮวยนะคะ นี่นะ อร่อยนะ แซ่บ